สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุภาพร แจ่มจำรัส รหัสนักศึกษา ศูนย์หกเจ็ด หมู่เรียนที่ หกสิบเอ็ดทับห้าสิบเจ็ด วันนี้จะมาพูดในเรื่องเครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์ค่ะ Brandy หนึ่ง ยี่ห้อที่จำหน่ายในตลาด แคมูส เอ็กโอ มาเทล วี เอส โอ พี มาเทลโกลเด้นบลู แฮนนาซี เอ็กซ์โอ และ เมริเดียน วี เอส โอ พี สอง ประวัติวัตถุดิบและขั้นตอนการผลิตจนถึงการบรรจุขวด ประวัติความเป็นมา Brandy ผลิตจากเมืองคอนยักและเมืองอามายัก ประเทศฝรั่งเศส และชื่อของ Brandy นั้นมาจากการเรียกตามชื่อเมืองในประเทศของฝรั่งเศสอีกด้วย วัตถุดิบการทำนั้น ส่วนใหญ่จะทำมาจากผลไม้ชนิดต่างๆ แต่ที่นิยมเป็นส่วนมากจะทำมาจากองุ่น ซึ่งนำมากลั่นน้ำผลไม้ต่างๆ ให้ออกมาเป็นน้ำ Brandy ขั้นตอนการผลิต นำน้ำองุ่นที่ได้นั้นมาหมัก แล้วนำไปต้ม จากนั้นนำมากลั่น แล้วนำไปบ่มต่อในถังไม้โอ๊ก การบรรจุขวดนั้น ยิ่งบ่มไว้นาน แอลกอฮอล์ก็จะยิ่งลดต่ำลงเรื่อยๆ และจะมีแอลกอฮอล์เพียงแค่ สามสิบหก ดีกรีเท่านั้น สาม ชนิดของ Brandy แบ่งออกเป็น สาม ประเภทด้วยกัน หนึ่ง เกรป Brandy Brandy ที่ทำมาจากองุ่น สอง ฟรุต Brandy Brandy ผลไม้ที่มีสี และ สาม พรอมิ Brandy Brandy ที่กลั่นจากกากที่เหลือจากการผลิตไวน์จากองุ่น ซึ่งจะไม่มีสี สี่ ความแตกต่างระหว่าง Brandy คอนยักและอามายัก Brandy เป็นเหล้าที่นิยมกันมาก และได้จากการหมักน้ำองุ่น ซึ่งเป็นเหล้าชนิดพื้นเมือง ส่วนคอนยักกับอามายักนั้น เป็น Brandy เกรดสูง เป็น Brandy ที่มีราคาแพง และจะหมักในถังไม้โอ๊กเป็นเวลานานอีกด้วย ห้า ความหมายบนป้ายของ Brandy ความหมายนั้นแบ่งออกได้เป็นสี่ชนิดด้วยกัน หนึ่ง เอ็กซ์ โอ ย่อมาจาก Extra Old ใช้เวลาในการบ่ม สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปี สอง วี โอ ย่อมาจาก Very Old บ่มเกิน ห้า ปีแต่ไม่เกิน สิบ ปี สาม วี โอ พี ย่อมาจาก Very Old Pale บ่มเกิน ห้า ปีแต่ไม่เกิน สิบ ปี และ สี่ วี เอส โอ พี ย่อมาจาก Very Soft Old Pale คอนยาคนี้จะมีอายุหมักบ่มจากที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ ปีด้วยกัน หก ประโยชน์ของเหล้า Brandy คอนยาค และ อาร์มายาค ช่วยเสริมสร้างระบบประสาท ช่วยเพิ่มความอยากอาหาร และทำให้กระเพาะอาหารและกระบวนการเผาผลาญให้ดีขึ้น ช่วยลดอาการเจ็บคอและแก้ไอได้ วิธีการเสิร์ฟและการดื่ม การเสิร์ฟนั้นต้องแช่เย็นก่อนจึงจะนำไปเสิร์ฟ เพื่อทำให้รสชาติของ Brandy นั้นดีมากยิ่งขึ้น การดื่มนั้นมีได้หลากหลายวิธี อาจจะดื่มเป็นเพียงช็อตโดยตรงของ Brandy โดยไม่ต้องผสมน้ำแข็ง หรือสามารถดื่มกับน้ำผลไม้ได้หลากหลายชนิดด้วยกัน เช่น น้ำแอปเปิ้ล น้ำสตรอเบอรี่ เป็นต้น